สุณันตุ โภนโต เย เทวา สังฆา สมากตา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ภายเบื้องบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเค้าเป็นเง้าเป็นประธาน กับทั้งโสฬสพรหมตนทรงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสง พระจันทร์จอดแยงพ้นฮุ่ง ตนรัศมีฮุ่งเวหา พระราหูอสุรินทา ตนมืดฟ้ามุงมืดหนา ชั่วเวหน ตนทรงวิมานปราสาทในอากาศ กับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ มีพญาธตรัฐา พญาเวรุฬหา พญาวิรูปักขา พญากุเวรุราชเจ้าเป็นเค้าเป็นเง้าแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย อันย้ายยังอยู่ภูป่าสัตตบัวละพัน จึงพร้อมกันมาถวายบาททางพญานาคราชเพื่อนพังนาทีหลวง พวงกุมภัณฑ์และลิงลำตนพร้อมพราหมณ์จักขุวิญญาณ ตนทรงวิมานเฮียงพร้อม กับทั้งพญายมราชเจ้าหรดี นางน้อยธรณีนอนแนบนำ ทุกเทือนถ้ำนางน้อยเมขลา อันฮักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยาน้ำ ทุ่งเทือนถ้ำหินผา ในฝ่ายหน้ายานกว้าง กว้างเขตพื้นปัฐพีโบกขรณีและย่อมยา สุดแหล่งลามหาไมนิโคตโอสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีล้านช้าง หลวงกว้างและหลวงฮีใต้ทีพี เหนือผาไดผาด่างกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนสถิตอยู่ในประเทศห้องอาณา เทพดาเจ้าทั้งหลาย อันฮักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ สีพระธาตุหลวงเป็นเค้ากับทั้งเทพดาเจ้า อันฮักษายังจตุภูพระธาตุพระบาท ภูน้ำลอดอาจหนองหานหลวง กับทั้งปวงเทพดา อันฮักษายังบวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตขันธสีมา ขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมสุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อมาฟังคำฝูงข้าทั้งหลายจะกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สัพเพ เทวา สักกัจจัง อาราธนัง กะโรมา